วิญญาณเมื่อทำหน้าที่เป็นพืช ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างเหล่าไหนเล่า ห้าอย่างคือพืชจากเหง้า พืชจากต้นพืชจากตาพืชจากยอดและพืชจากเมล็ดเป็นคำรบห้า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีแต่ดินน้ำไม่มี ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้แลหรือ หาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้แหละ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดี ทั้งดินน้ำก็มีด้วย ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพบูลย์ได้มิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายวิญญาณฐิติสี่อย่างพึงเห็นว่าเหมือนกับดิน ภิกขุทั้งหลายนันทิราคะพึงเห็นว่าเหมือนกับน้ำ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัยพึงเห็นว่าเหมือนกับพืชสดทั้งห้านั้น ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลาย ผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติซึ่งการมา การไป การจุติ การอุบัติ ความเจริญ ความงอกงาม และความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้นจากรูป เว้นจากเวทนา เว้นจากสัญญา และเว้นจากสังขาร ดังนี้นั้น นี่ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลย